สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องขายดี Channel กันอีกแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้จะทำยำกุ้งแห้งกินกับข้าวต้มค่ะ ค่ะ ก็จะมีกุ้งแห้ง มีขิงอ่อน ต้นหอมผักชี มะนาว กระเทียม หอมแดง พริกขี้หนูสวน พริกจินดา น้ำตาล น้ำปลา ลงมือทำเลยค่ะ จากนั้นนำข้าวมาล้างค่ะ ข้าวหอมมะลิเก่าค่ะ เราจะทำข้าวต้มนะคะ ค่ะ จากนั้นเป็นข้าวเหนียวค่ะ นำข้าวมาล้างค่ะ ล้างสักสามน้ำค่ะ ค่ะ พอล้างครบสามน้ำแล้วนะคะ ค่ะ จากนั้นนำไปต้มค่ะ จากนั้นนำมาต้มค่ะ ใส่ใบเตยเพิ่มความหอมค่ะ ที่เราใส่ข้าวเหนียวลงไปเพื่อที่ให้ข้าวข้าวเหนียวข้นนะคะ ตามร้านข้าวต้มเขาทำแบบนี้ค่ะ ค่ะ จากนั้นต้มไปจนกว่าจะเดือดค่ะ มีฟองก็คอยช้อนออกนะคะ ค่ะ คนเป็นระยะระยะนะ กันข้าวติดก้นหม้อนะคะ ค่ะ ข้าวเราก็สุกดีแล้วนะคะ ค่ะ เราก็จะพอแค่นี้ค่ะ ค่ะ ส่วนกุ้งแห้งเราจะนำมาลวกน้ำร้อนค่ะ แช่ไว้สักห้านาทีค่ะ ค่ะ จากนั้นก็จะซอยหอมแดงค่ะ ใครไม่มีหอมแดงหอมแขกก็ได้นะ ซอยไม่ต้องบางมากค่ะ ค่ะ จากนั้นเป็นกระเทียมค่ะ ส่วนพริกขี้หนูสวนแล้วก็พริกจินดาตามชอบเลยค่ะ หั่นเป็นท่อนแบบนี้ค่ะ ค่ะ ต้นหอมผักชีค่ะ ขิงฝอย ค่ะ ลงมือทำเลยค่ะ ค่ะ จากนั้นลงมือยำเลยค่ะ กุ้งแห้งค่ะ พริกขี้หนูสวน พริกจินดา ความเผ็ดตามชอบ น้ำปลา น้ำตาลทราย หอมแดงหรือหอมแขก จากนั้นก็จะเป็นขิงซอยค่ะ ขิงซอยต้นหอมซอย บีบมะนาวค่ะ ปรุงรสชาติให้ออกรสจัดหน่อยนะคะ เพราะว่าเราจะกินกับข้าวต้มนะ คลุกค่ะ เรียบร้อยค่ะ ตักเสิร์ฟค่ะ ค่ะ ตักข้าวต้มค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ เรียบร้อยค่ะ ค่ะ ยำกุ้งแห้งกินกับข้าวต้มพร้อมเสิร์ฟค่ะ ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องขายดี Channel ของเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ